อาหารเสริมปรับฮอร์โมนเพศหญิงสูตรล่าสุดจากแบรนด์ดังฟีโรเน่นะคะ
เหมาะกับใครเพศไหนทานได้ปลอดภัยไหม work ไหม
ถามกันมาเยอะมากจนต้องรีวิวซ้ำนะคุณสำหรับสูตรฟิโรเน่นะคะดีจริงไหมเห็นผลจริงไหมกับฟิโรเน่พลัสสูตรที่หมองเคยรีวิวไปแล้วนะเดี๋ยววันนี้พามาตอบทุกประเด็นทุกคำถามเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชาวโปรเจกต์น่ารักทุกคนนะคะ จากที่รีวิวคลิปก่อนยังจำได้ไหมคะสำหรับตัวอาหารเสริมฟิโรเน่พลัสที่เป็นตัวปรับฮอร์โมนแล้วก็มาช่วยลดอาการวัยทองหลังหมดประจำเดือนเนี่ยนะคะหม่องรวบรวมคำถามนะที่คุณถามกันเข้ามาเยอะมาตอบให้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวเรื่องสิวเรื่องฮอร์โมนนะคะอยากรู้ว่าสูตรนี้ไปช่วยได้ยังไงหม่องมาอัปเดตให้ฟังนะคะสำหรับสูตรฟิโรเน่พลัสสูตรนี้นะ อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนนะคะว่าความดีงามของเขาเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งปัญหาสิวผิวแล้วก็การวัยทองซึ่งคลิปนี้หม่องจะแยกแต่ละประเด็นนะคะมาตอบให้คุณได้เข้าใจง่ายขึ้นอย่างคำถามแรกเลยที่ฮิตมากคือเขาช่วยเรื่องสิวได้ไหมนะแล้วเขามีส่วนผสมของอะไรถึงมาช่วยเรื่องสิวได้สำหรับฟิโรเน่นะคะส่วนผสมหลักที่มาช่วยเรื่องสิวเลยก็คือว่า zinc amino acid chelate สูตรนี้ 20% นะคะก็เป็นตัว zinc ไปจับกับกรดอะมิโนเนาะจะเรียกอีกอย่างว่า chelate zinc ก็ได้นะคะข้อดีก็คือว่าทำให้เขาถูกดูดซึมได้เร็วไม่ถูกขัดขวางการดูดซึมมาง่ายๆก็จะทำให้ได้ปริมาณสารครบนะสารที่เราต้องการจริงๆก็คือ zinc ข้อดีของ zinc เนี่ยมีงานวิจัยบอกเยอะแยะมากมายเลยคุณช่วยเรื่องลดสิวคุมมันนะคะพร้อมทั้งสามารถช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ด้วยมีงานวิจัยที่เขาพูดถึงเรื่องของการทาน zinc 30 มิลลิกรัมนะว่าสามารถที่จะมาช่วยลดปัญหาสิวได้นะคะสำหรับสูตรฟิโลเน่เนี่ยคนที่เป็นสิวมองแนะนำทานวันละ3เม็ดเลยสามารถทานฟิโลเน่ควบคู่กับยาแต้มสิวหรือยาทาลดสิวได้นะก็จะเห็นผลไวขึ้นมี alpha lipoic acid หรือว่าตัว ALA นะคะนี้ก็เป็นคล้ายกับวิตามินชนิดนึงแหละเนอะมาช่วยต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์นะคะแล้วยังสามารถลดการอักเสบลดการเกิดสิวได้ด้วย ALA เนี่ยเขาเป็นตัว support ที่ดีนะคุณเขาช่วยให้วิตามิน C วิตามิน E เนี่ยที่ใช้ไปแล้วอะค่ะสามารถที่จะวนกลับมาใช้ได้ใหม่อีกรอบคำถามที่2อันนี้น่าจะถูกใจคุณผู้หญิงก็คือเขาช่วยเรื่องประจำเดือนได้ยังไงเขามีส่วนผสมของตัว isolate soy protein คุณเป็นโปรตีนจากถั่วนะคะคุณสมบัติหลักก็คือช่วยให้ผิวดีให้ผิวเต่งตึงมีน้ำมีนวลเนอะแล้วก็มากระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ด้วยตัว soy protein เนี่ยค่ะยังมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านมลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากในผู้ชายได้ด้วยนะแถมในคนวัยทองเขาก็มาช่วยลดอาการพวกร้อนวูบวาบได้ด้วยค่ะมีงานวิจัยหนึ่งที่หมองว่าน่าสนใจนะคะเขาพูดถึงถั่วเหลืองนะว่ามีสารไฟโตเอสโตรเจนคุณคุ้นเนาะว่าเขามีฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนเพศหญิงตัวไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยค่ะมีคุณสมบัติในการยับยั้งการผลิตโพรสตาแกลนดินนะซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เกิดการปวดการอักเสบในร่างกายเนี่ยโพรสตาแกลนดินเนี่ยยังเป็นตัวที่ไปกระตุ้นการหดตัวของมดลูกในช่วงที่เรามีประจำเดือนด้วยนะแปลว่าตัวโพรสตาแกลนดินเป็นตัวที่มาทำให้เราเกิดอาการปวดประจำเดือนได้เพราะฉะนั้นการที่เขาใส่ตัว soy protein หรือโปรตีนจากถั่วเหลืองมาเนี่ยค่ะก็สามารถช่วยลดอาการปวดประจำเดือนได้ด้วยเนาะ มีสารสกัดจากตังกุยนะคะซึ่งมาช่วยเสริมฤทธิ์ตัว soy protein ในแง่ของการลดอาการปวดประจำเดือนตังกุยเขามีชื่อเสียงเรื่องนี้อยู่แล้วทำให้รอบเดือนมาปกติรักษาภาวะประจำเดือนขาดเพราะบางคนเป็นประจำเดือนที1เดือนเว้น3เดือนอย่างเงี้ยค่ะทั้งที่ไม่ได้ท้องนะแล้วก็ช่วยลดภาวะอาการวัยทองได้ด้วยคือจริงๆตังกุยเนี่ยหมอก็หางานวิจัยมาสักพักแล้วแหละแล้วก็หมอก็เจอว่าเขามีสารสำคัญหลายตัวนะคะที่ทางแพทย์แผนไทยนิยมนำมาใช้กับคนในวัยหมดประจำเดือนนะเพราะว่าสามารถช่วยลดอาการร้อนวูบวาบได้ด้วยคำถามสุดท้ายที่เจอบ่อยก็คือเขาช่วยเรื่องผิวได้จริงไหมสูตรนี้มี fish collagen peptide ด้วยนะคะคุณก็จะมาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวมากระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอีลาสตินเนาะช่วยผิวเด้งยืดหยุ่นอิ่มฟูแล้วก็เรียบเนียนนะคะมี ascorbic acid ซึ่งเป็นวิตามินซีนี่แหละมาช่วยเพิ่มความกระจ่างใสปรับสีผิวให้สม่ำเสมอช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ลดความเสื่อมของเซลล์ได้ถ้าดูที่สูตรคุณจะเห็นว่าเขายังใส่สารที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระสารที่ช่วยลดความเสื่อมของเซลล์ลดความแก่เนี่ยค่ะอีกหลายตัวเลยก็เรียกได้ว่าเป็นสูตรที่ช่วยตอบโจทย์นะทั้งเรื่องผิวแล้วก็เรื่องสุขภาพได้ดีเลยนะคะเดี๋ยวหมองให้ดูตัวแคปซูลนะเผื่อคุณที่ยังไม่เคยเห็นแคปซูลเขาก็จะเป็นเม็ดสีชมพูแบบนี้นะคะหมองว่าเม็ดไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะแต่ว่าหมองว่ากลืนง่ายนะคะไม่ได้ติดคอคือเม็ดแคปซูลเนี่ยจะกลืนง่ายกว่าเม็ดกลมใครที่ทานยาเม็ดกลมลำบากอะไรเงี้ยค่ะก็ลองปรับมาเป็นแคปซูลดูก็ได้นะคะหมองรีวิวเขาไปครั้งก่อนนะตอนนี้ก็ยังทานซ้ำอยู่เพราะว่าหมองชอบเป็นสิวเวลาที่มีประจำเดือนคือเวลาประจำเดือนจะมาสัญญาณที่มาควบคู่กันเลยก็คือสิวบางทีก็มีผิวแห้งด้วยนะทั้งที่คนหน้ามันแต่แขนเป็นขุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอว่าทานแล้วสิวลดลงนะแล้วก็ผิวดูชุ่มชื้นขึ้นคุณลองสังเกตตัวเองดูคนที่ทานนะคะผิวจะดูชุ่มชื้นขึ้นดูเด้งขึ้นอิ่มน้ำมากขึ้นจำได้ไหมคะหมอเคยพูดเรื่องอาการปวดประจำเดือนของหมอว่าหมอเคยปวดมากถึงขั้นเป็นลมอะเพราะว่าหมอน่าจะมีความผิดปกติที่เกี่ยวกับในมดลูกอยู่ใครที่ชอบปวดท้องเวลามีประจำเดือนนะเป็นประจำเดือนทีไรต้องหยุดงานต้องขาดงานตลอดนะคะมันรบกวนชีวิตประจำวันเราเหมือนกันเนอะก็อยากให้ลองทานดูฟีโรเน่พลัสนะคะกล่องนี้10แคปซูลค่ะคุณราคา319บาทแล้วก็จะมีกล่องใหญ่ที่เป็นขนาด30แคปซูลค่ะนั้นราคา890บาทค่ะก็จะคุ้มกว่าสามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook นะคะ LINE ก็มีค่ะคุณ Instagram ก็มี ฟีโรเน่พลัสเนี่ยไม่ได้เป็นสูตรที่ทานได้เฉพาะสาวๆอย่างเดียวนะสาวประเภท2ทานได้นะหรือผู้ชายที่อยากลดพวกอาการผิวอยากกล้านผิวแห้งอยากให้ผิวดูชุ่มชื้นดูเรียบเนียนขึ้นหรือว่าอยากจะลดสิวเนี่ยค่ะทานได้เลยเป็นสูตรที่ทำหน้าที่คล้ายฮอร์โมนเพศหญิงนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะทำให้ฮอร์โมนเพศหญิงของเราเนี่ยแสดงออกได้ชัดขึ้นก็คือเรื่องผิวนะคะเรื่องความมีน้ำมีนวลเรื่องความเรียบเนียนของผิวความชุ่มชื้นของผิวจุดเด่นก็อย่างที่บอกว่าตัวไฟโตเอสโตรเจนนั่นแหละที่ออกฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนเพศหญิงที่ชื่อว่าเอสโตรเจนนะคะหมองว่าสารที่เขาเลือกมาแต่ละตัวก็ค่อนข้างโอเคนะมีงานวิจัยรับรองนะคะว่าสามารถมาช่วยลดสิวได้ช่วยเรื่องผิวได้ช่วยลดอาการปวดประจำเดือนได้คนที่มีปัญหาเหล่านี้ค่ะอย่างเช่นเรื่องปวดประจำเดือนหรือว่าอยากจะดูแลผิวพรรณนะคะทานวันหนึ่งแคปซูลเนาะแต่ถ้าใครที่เป็นสิวแบบเป็นสิวเยอะๆเลยมองแนะนำทานวันละ3แคปซูลนะคุณที่ทานอยู่แล้วนะได้ผลยังไงบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์เม้าท์มอยกันหน่อยและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะอย่าหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้คนที่คุณรักคอยติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่องกูรูเช็ควันนี้กูเรียหมองไปแล้วค่ะ